หากว่าเรา ไม่ต้องยึดที่สิ่งใดแล้วลบมันจากใจ หากทิ้งไป ชีวิตนี้จะมีรอยยิ้มง่ายขึ้นหรือเปล่า อีกครั้งที่ข้างในใจดวงนี้นั้นยังปวดร้าว ขอแค่เธออย่าเอ่ยพูดถึงมันเลย หากว่าเรา ลบเลือนทุกสิ่งไปแล้วลืมทิ้งทุกความทรงจำเราหยดน้ำตา จะเลือนหายไปจากชีวิตฉันง่ายขึ้นหรือเปล่า ก็รู้ว่าไม่มีทางสุดท้ายได้เพียงแต่คิด ขอแค่เธออย่าให้ฉันเห็นมันเลย เราใกล้กันมาแค่ไหนอยู่ข้างกันมานานเท่าไรหนึ่งหัวใจแค่มีไว้ ในร่างกายเท่านั้นเองเจ็บเพราะเธอเกลียดเพราะเธอแทบแตกสลายจะขอให้เธอโปรดช่วยทำลายฉันก็ใช้ตายปล่อยให้ฉันหายไปได้ก็คงดีกรีดร้องไปไขว่คว้าไปร้องไห้ออกมาไม่มีสักเท่าไรแต่เธอก็ยังคงโอบกอดฉันเรื่อยไปอยากขอให้เธอช่วยหน่อยได้ไหมปล่อยเสียที